สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูส้มเอ็นหมูค่ะ ส้มเอ็นหมูที่มีพร้อมกับผักด้วยก็จะเป็นกะหล่ำปีนะ แล้วก็เป็นกุ้ยช่าย วันนี้มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเลย เป็นเมนูที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ฮิตมากเลยใน TikTok วันนี้ทำมาฝากเพื่อนๆแล้วค่ะ และวันนี้จะทำยังไงวัตถุดิบเยอะไหมยุ่งยากหรือเปล่า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือข้าวสารแต่เป็นใช้เป็นข้าวเหนียวอยู่ที่หนึ่งทัพพีค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ต้มใช้เวลาอยู่ที่สิบห้านาทีค่ะ และเมื่อครบสิบห้านาทีก็ปิดแก๊สแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือกระเทียมวันนี้ใช้กระเทียมจีนอยู่ที่หนึ่งหัว แล้วก็ปอกเอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตำค่ะ ความละเอียดเราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้นะ มาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือเอ็นหมูค่ะแอดมินก็ซื้ออ่าเป็นเอ็นหมูที่ติดหนังนะ ก็จะเป็นเอ็นแบบข้อข้อของขาหมูแบบนี้นะ ก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นที่พอคำ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปต้มค่ะ ปริมาณวันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ สี่ร้อย กรัม หรือว่า สี่ ขีดค่ะ และขั้นตอนนี้ก็มาดูวิธีการหั่นกันก่อนค่ะ เมนูนี้ก็ฮิตมากเลยสำหรับอ่าส้มเอ็นหมูเนี่ยแอดมินก็เข้าไปชมใน TikTok นะคะ TikTok เมนูนี้เนี่ยกำลังฮิตมากเลย ก็เลยแกะสูตรแล้วก็นำเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะมันก็จะเป็น เอ็น เอ็น แบบนี้ เอ็น ของที่แอดมินทำเนี่ยก็จะเป็น เอ็น ที่มีติดหนังด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวจะนำไปต้มค่ะนำไปต้มใช้เวลาอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมง ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะถึงครึ่งชั่วโมง มาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะแอดมินก็จะใช้เป็นกะหล่ำปีค่ะกะหล่ำปีวันนี้ใช้อยู่ที่หนึ่งหัวประมาณนี้เลยค่ะ วิธีการหั่นกะหล่ำปีก็ไม่ให้หั่นใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ให้เล็กจนเกินไปค่ะ ต่อไปค่ะแอดมินใช้เป็นต้นกุ้ยช่าย ต้นกุ้ยช่ายก็มีพอดีเลยเพราะว่าที่บ้านที่แม่ปลูกไว้ค่ะ ใครจะใช้เป็นต้นหอมก็ได้ในกรณีที่ไม่มีต้นกุ้ยช่ายค่ะ แล้วก็นำต้นกุ้ยช่ายมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะแอดมินจะนำกะหล่ำปีกับกุ้ยช่ายมาคั้นก่อนค่ะ ต่อไปนะแอดมินใส่เกลือลงไปประมาณอ่าสองช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปสองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาคั้นค่ะ วิธีการก็คือใช้มือค่ะอ่าไม่ใส่ถุงมือก็ได้แต่ว่าล้างมือก่อนนะ ก็ใช้มือนะค่อยๆคั้นอ่าผักเบาๆค่ะ ทำแบบแอดมินเลย ไม่ต้องขยำจนแรงผักเละนะ ค่อยๆคั้นให้เกลือเนี่ยเข้าไปในผักนะ เกลือจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้กะหล่ำปีกับกุ้ยช่ายเนี่ยคายน้ำออกมา กะหล่ำปีก็จะมีกลิ่นเฉพาะ แล้วก็กุ้ยช่ายนะคะ เขาก็จะคายน้ำ น้ำขื่นๆเนี่ยออกมา ต้องทำขั้นตอนนี้นะ ถึงจะทำให้ส้มผักคั้นออกมาเนี่ยมีความอร่อยค่ะ ต่อไปตัดภาพมาที่คั้นไปเรื่อยๆ ผักก็จะคายน้ำออกมาแบบนี้ คายน้ำออกมาเยอะเลยนะ คายน้ำออกมาแบบนี้ แอดมินก็จะเทน้ำทิ้งไปแล้วก็จะเทน้ำเปล่าลงไปล้างค่ะ ก็นำน้ำเททิ้งไปแล้วนะ จากนั้นก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อที่จะล้างผักค่ะ ล้างแบบนี้ประมาณสามครั้งค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยออกไปให้หมด แล้วก็เกลือที่เราใส่ลงไปทำให้ผักเค็มนะคะ จะได้หายเค็มด้วยค่ะ ก่อนที่จะล้างทั้งหมดสามครั้ง เราก็ต้องบีบน้ำออกแบบนี้ อ่ะแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารวบรัดตัดภาพมาที่เราล้างน้ำเปล่าครบแล้วสามครั้งได้มาหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็หันกลับไปดูเอ็นหมูที่เราต้มเอาไว้ครบแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวแอดมินก็จะนำน้ำเนี่ยที่ต้มเนี่ยไปเททิ้ง แล้วก็ล้างหมูประมาณสามครั้งเหมือนกันค่ะ จากนั้นตัดภาพมาที่นี่ก็คือเอ็นหมูติดหนังที่ล้างแล้วนะสามครั้งจะได้มาหน้าตาแบบนี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้แอดมินใส่กระเทียมที่ได้ตำไว้ลงไป กระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่หนึ่งหัว แล้วก็ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะ แล้วก็ตำความละเอียดประมาณนี้ ต่อไปใส่เอ็นหมูติดหนังลงไป ต่อไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยเกลืออีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นค่ะใช้มือค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบความนัวของผงชูรส สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้นะ และตอนนี้ก็คลุกเคล้ามาจนทุกอย่างส่วนผสมได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่น้ำข้าวเหนียวที่เราได้ต้มไว้ค่ะ ข้าวสารข้าวเหนียวต้มไว้ประมาณ สิบห้า นาที ก็จะได้แบบนี้ก็คือเย็นแล้วนะ น้ำจะต้องเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ความเปรี้ยวที่อร่อยลงตัวเพื่อนๆจะทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง วัน ก็จะมีความเปรี้ยวแล้วก็จะมีความอร่อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ แอดมินก็จะเตรียมเป็นกล่องพลาสติกนะ กล่องพลาสติกเนี่ยเพื่อนๆจะใช้เป็นกล่องแก้วกล่องพลาสติกอะไรก็ได้เลย แอดมินใช้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ส้มเอ็นหมูลงไป แล้วก็เตรียมเป็นฝาปิดค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ สอง วัน และพอครบแล้วก็จะเปรี้ยวอร่อยกำลังดี ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าเรากินหมดก็หมดไป แต่ถ้าเกิดว่าเหลืออยากจะเอาไว้รับประทานต่อให้นำไปใส่ในตู้เย็นได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำส้มเอ็นหมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ